วันนี้นะครับผมผมจะเทรดตามกลุ่ม Signal ครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมชนะกี่ไม้แพ้กี่ไม้ และใช้เทคนิคอะไรในการเทรดเนี่ย แนะนำให้ดูคลิปนี้ครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับผมฝากกดติดตามช่อง เอ็น โอ เก้า ของเราให้ด้วยนะครับผมเมื่อกดแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับ มาครับผมแล้วก็มาเริ่มเทรดกันได้เลยครับ ก็คลิปในวันนี้เนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะแบ่งปันเทคนิคให้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเราจะเน้นไปเรื่องของเทรดตามสัญญาณเนี่ยเราจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคอะไรในการเทรดนะครับผมถ้าใครอยากรู้เรื่องเทคนิคลึกๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในช่องของเราได้เลยนะครับ ก็จะมีผมและโค้ชคอปเตอร์เนี่ยได้ลงไว้เพียบแล้วนะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกเรื่องสัญญาณนะครับผม การเทรดตามสัญญาณเทรดเนี่ยเราจะเทรดยังไงนะครับ แล้วก็เราต้องดูยังไง แล้วก็เราต้องใช้เทคนิคอะไรนะครับ มา ก็ใครสงสัยก็มาดูตรงนี้เลยครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นกลุ่ม วี ไอ พี Signal ของผมและโค้ชคอปเตอร์นะครับ ก็จะเป็นการเรียนแบบสามเลเวล ก็คือเรียนเป็นเรียนปุ๊บ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดใช่ไหมครับ เมื่อทำผ่านทั้งหมดสามเลเวลแล้วเนี่ย คุณก็จะส่งเข้ามาในกลุ่ม วี ไอ พี Signal ครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะฝึกเทรดไปด้วยกันครับ ก็คือคุณเรียนทฤษฎีไปแล้วใช่ไหมครับ คุณก็ต้องมีเรียนปฏิบัติ อ่า กลุ่มนี้แหละก็คือจะพาคุณเทรดไปด้วยกันนะครับ แต่การเทรดไปด้วยกันนี้เนี่ย มันก็ต้อง มีความรู้นิดนึงอะครับผม ไม่ใช่ว่าเราจะเข้ามาปุ๊บเราจะบอกขึ้นกดขึ้นบอกลงกดลงไม่ใช่ครับ บางครั้งบอกขึ้นเรากดลงก็มีครับ บางครั้งเนี่ย เราอาจจะมองไม่ตรงกันประมาณนี้ครับ เราถึงเลยต้องมาเรียนมา ฝึกกันนะครับผม ซึ่งกลุ่ม Signal นี้เนี่ยผมก็ส่งมาประมาณสามปีได้แล้วนะ ประมาณนี้ครับ อ่า เรามาเข้าสู่ในเรื่องของเทคนิคกันเลยดีกว่าครับ ก็ทำไมผมถึงกดขึ้นออเดอร์นี้นะครับ สังเกตดูว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเทรนขึ้นครับ สังเกตดูว่าแท่งเขียวเนี่ยจะเยอะกว่าแท่งแดงมากเลยนะครับ เราจะรอแท่งเทียนกินกินนะครับ หรือแท่งเขียว ที่แบบเยอะกว่าแท่งแดงก่อนหน้า แล้วรอเส้น เอส สิบห้า โค้งขึ้นประมาณนี้ครับ ถ้าเส้น เอส สิบห้า โค้งขึ้นแล้วเราก็สามารถกดขึ้นได้เลย ประมาณนี้ครับผม แนะนำว่าให้มีอย่างต่ำเนี่ยสองเงื่อนไขครับ อย่างของผมเนี่ยเทรนขึ้นโมเมนตัมขาขึ้นใช่ไหมครับและก็รอเส้น เอส สิบห้า โค้งขึ้นประมาณนี้ครับ อ่า มานี้ก็บินไปเนาะ นี่ก็มาต่ออีกไม้หนึ่งครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นแชทขวามือให้ดูนะผมว่าในกลุ่มเนี่ยเป็นบรรยากาศแบบไหนนะครับผม โอเค ออเดอร์นี้เนี่ยผมก็เล็งที่จะกดลงมาครับ เนื่องจากว่ากราฟเนี่ยผมมองว่าน่าจะกลับตัวลงมาละ เราจะรอแท่งแดงนะครับผม ให้มันเต็มแท่งเลย แล้วก็รอเส้น เอส สิบห้า เนี่ยโค้งลงด้วย ประมาณนี้ครับ เทคนิคของผมเนี่ย ถ้าใครเทรดตามกลุ่ม เทรดตามผมเนี่ยก็คือว่า ก็จะรู้เลยว่า อ๋อ ตรงนี้แหละเส้นโค้งลงแล้ว ผมเลยบอกกดลง อ่า ประมาณนี้ครับ แต่บางคนเนี่ยผมไม่ต้องบอกเลยนะครับ เขากดลงไปแล้วก็มีครับ ในกลุ่มเนี่ย ก็มีหลายๆคนครับที่เก่งกว่าผมก็มีครับ หลายคนเนาะ ก็บรรยากาศในกลุ่มเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะก็ผมจะลงไปให้นะครับผม ก็จะเป็นชื่อเพจ เอ็น โอ เก้า Diary Signal นะครับก็ลองไปดูก็ได้เนาะว่าบรรยากาศในกลุ่มเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็จะแอบขายของนิดนึงนะครับแต่ ถ้าใครอยากเรียนเนี่ยก็สามารถแอด ไลน์ Number nine Option มาได้เลยเนาะแต่ถ้าใครไม่อยากเรียนเนี่ยอยากจะศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยก็ได้ครับสามารถเทรดได้แบบผมเลยก็ ในช่องของเราเนี่ยมีเพียบเลย นะครับผม โอเคไม้นี้ก็ win ไปครับก็คือมีแท่งแดงนั่นเองนะครับผมเราจะรอเส้นโค้งลงแล้วก็กดลงได้เลย ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ผมก็จะไปไวนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าผมทำคลิปเต็มเนี่ยมันน่าจะนานไปเนาะ โอเคครับไม้นี้ก็น่าจะกดขึ้นครับเพราะว่าเนื่องจากว่ากราฟเนี่ยเป็นลักษณะของเทรนขึ้นครับแล้วก็ เป็นลักษณะของ พี เอ กินกินเหมือนออเดอร์แรกเลยครับออเดอร์แรกก็คือแท่งเขียวกินแท่งแดงใช่ไหมครับออเดอร์นี้ก็คือแท่งเขียวกินแท่งแดงเหมือนกัน ประมาณนี้ครับเราจะรอเส้น เอส เอฟ ห้า โค้งขึ้นแต่ตรงนี้เนี่ยเส้นยังไม่ค่อยโค้งขึ้นแต่ผมมั่นใจว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะไปต่อนะครับเพราะว่า จากประสบการณ์ก็คือว่าเฮ้ยแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสไปต่อก็คือว่าแท่งเขียวเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับ สังเกตดูโมเมนตัมแห่งแท่งเขียวเนี่ยเยอะมาก ประมาณนี้เนาะซึ่งการเทรดเนี่ยเราจะใช้เทคนิคอย่างเดียวมันก็ได้ครับแต่ก็ถ้าเรามีประสบการณ์เข้ามาด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรา มี win rate ที่ดีขึ้นนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะเทคนิค เอส เอฟ ห้า ของผมก็ไม่ได้ยากอะไรเลยก็คือรอเส้นโค้งขึ้นโค้งลงแค่นี้นะครับ อาจจะมีเรื่องของแรงแท่งเทียนบ้างนะครับผมก็ติดตามช่อง เอ็น โอ เก้า ไว้เนาะโคคอปเตอร์ก็จะได้ลงรีวเนี่ยลงอ่า YouTube Short เนี่ยทุกวันเลยนะครับหรือทุกอาทิตย์เลยนะครับผม โอเค ก็ต่อมาที่คู่เงิน เอ เอ เจ ครับคู่เงินนี้เนี่ยก็ลักษณะใกล้เคียงกับออเดอร์แล้วเลยแล้วก็ออเดอร์แรกเลยนะครับก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นลักษณะของ กลืนกินขาขึ้นนะครับดูแท่งเขียวเนี่ยจะกินกลืนกินแท่งแดงไปเลยนะครับแล้วก็เส้น เอ สิบห้า เนี่ยกำลังจะโค้งขึ้นนะครับซึ่งถ้าใครใช้ประสบการณ์ในการเทรดเนี่ย เราก็จะรู้ว่าตรงนี้เนี่ยเส้นยังไม่โค้งขึ้นเลยนะครับแต่ผมกดไปแล้วนะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับผมเราจะรอเส้น เอ สิบห้า เนี่ยโค้งขึ้นก่อนดีกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะพูดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ดูไม่เบื่อนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเข้าใจง่ายเนาะออเดอร์นี้เนี่ยก็สรุปเลยสั้นๆเทรนขึ้นนะครับผมโมเมนตัมขาขึ้นแท่งเขียวเนี่ยจะเยอะมากกว่าแท่งแดงนะครับแล้วก็เป็นรูปแบบของกลืนกินนะครับแท่งเขียวกินแท่งแดงนะครับ แล้วจะเราจะรอเส้น เอ สิบห้า โค้งขึ้นตามประมาณนี้ครับผม ลองไปเล่นกันดูนะครับเทคนิคของผมเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยแต่แค่ว่าขอให้คุณเนี่ย เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากนะครับผม ผมเนี่ยเทรดในตลาดนี้มาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีก็จริงครับบางวันก็แพ้ก็มีนะครับแพ้เยอะก็มีนะครับชนะก็มี โอเค ไม้นี้ก็น่าจะวินเนาะ โอเคครับไม้นี้ก็ win ไปนะครับผม รูปแบบกราฟเนี่ยผมจะเข้าเหมือนเหมือนกันเลยครับ ซึ่งถ้าใครอยู่ในกลุ่ม วี พี Signal เนี่ย ก็จะรู้เลยว่าผมเนี่ยเทรดแทบจะเหมือนกันทุกวันเลยครับ แต่บางวันนะครับผม เราเทรดเหมือนเดิมเนี่ย แต่กราฟเนี่ยไม่ไปตามที่เราคาดหวังครับ แพ้ก็มี stop loss ก็มีครับ ซึ่งแน่นอนครับการเทรดเนี่ยมันจะชนะตลอดก็ไม่ได้เนาะ ออเดอร์นี้ครับก็เหมือนกันครับ trend trend ใหญ่เนี่ยมันเป็นลักษณะเทรนขึ้นเนาะ ตรงนี้นะกราฟลงมาพักตัวแล้ว แล้วกราฟมันจะขึ้นไปต่อนะครับ เราจะรอเส้น เอส เอ็ม ห้า คงขึ้น หรือรอกราฟพักตัวบนเส้น เอส เอ็ม ห้า นะครับ เมื่อกราฟพักตัวบนเส้น เอส เอ็ม ห้า แล้วเนี่ย แล้วเส้น เอส เอ็ม ห้า คงขึ้น เราก็สามารถกดขึ้นได้เลย ประมาณนี้ครับ สังเกตเส้นครับ เห็นไหมผมว่าเส้นเนี่ยกำลังจะโค้งขึ้นละ ผมก็จะกดขึ้นทันทีนะครับผม แต่มันก็ต้องเข้าเงื่อนไขโดยที่ว่าเป็นเทรนขึ้นแล้วก็โมเมนตัมขาขึ้นด้วยนะครับผม อ่า และที่สำคัญเนี่ยเราต้องรอกราฟพักตัวบนเส้นด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้ากราฟไม่พักตัวบนเส้นเนี่ย เราไปเข้าตอนจังหวะที่มันพักตัวเนี่ยเราอาจจะแพ้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับผมก็ฝากไว้เพียงประมาณนี้เนาะ คลิปนี้เราก็จบกันเร็วนิดนึงนะครับ ก็ได้เทคนิคกันไป ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะครับผมอยากจะลองเข้ามาในกลุ่มนะครับผมก็ราคาเนี่ยลองทักไปสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ การเรียนของเราเนี่ยก็จะเรียนแบบชั้นเลเวลนะครับผมก็จะเป็นแบบ เลเวลหนึ่งนะครับผมพื้นฐานต่างๆนะครับเกี่ยวกับ binary แท่งเทียนต่างๆเนี่ยเลเวลที่สองก็จะเจาะลึกขึ้นมาแล้วครับเลเวลที่สามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ indicator เนาะตั้งสามเลเวลก็จะมีแบบทดสอบให้ทำนะครับ ถ้าทำผ่านถึงจะได้เข้ามาในกลุ่ม Signal เนาะ โอเค กลุ่ม Signal ของเรานะครับผมไม่ใช่กลุ่มที่แบบว่าจะบอกปุ๊บกดปุ๊บบอกปั๊บกดปั๊บอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ คือกลุ่มฝึกไปด้วยกันนะครับ ย้ำนะครับ กลุ่มฝึกไปด้วยกันนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสนใจนะผมลองแอดไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่สนใจนะครับ ศึกษาในช่องของเราก่อนได้เลยนะครับ มีความรู้ให้เพียบเลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ